สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูทอฝันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของตัวกลางของแสงค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมบทเรียนกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
คาบเรียนที่ผ่านมาเราได้ทำความรู้จักกับประเภทของแหล่งกำเนิดแสงกันไปแล้วใช่ไหมคะน้องๆ ในคาบนี้เจมจะพาเราไปรู้จักกับตัวกลางของแสงกันค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะน้องๆ ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามัวรอช้าเลยค่ะ เรารีบไปพบกับเจมกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าทำไมเราถึงยังสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้แม้ว่าจะมองผ่านแผ่นกระจกใส ในทางกลับกันหากเรามองวัตถุผ่านแผ่นไม้เราจะไม่เห็นอะไรเลย นี่ผมคิดหาคำตอบมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ยังคิดไม่ตกสักทีสงสัยว่าผมต้องไปขอความช่วยเหลือจากดอกเตอร์ปราดแล้วล่ะครับทำไมที่ห้องเก็บของถึงมืดขนาดนี้เนี่ย มืดตุ๊ดตื้อแบบนี้แล้วจะหาสวิตช์เปิดไฟได้ยังไงล่ะเรา นี่ถ้ามีแสงอะไรสักนิดหน่อยก็คงดีหรอก อยากได้แสงเหรอหนูเดี๋ยวพี่จัดให้ อุ้ยอยู่ๆมีแสงสว่างมาจากไหนเนี่ยแล้วเมื่อกี้เสียงใครพูดน่ะ ทั้งแสงทั้งเสียงก็มาจากพี่นี่แหละน้องเอ๋ย เออเทียนไขพูดได้ ก็ต้องพูดได้สิพี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของดอกเตอร์ปราสุดอัจฉริยะนี่นาว่าแต่หนูเป็นใครเนี่ย เออผมชื่อเจมส์ครับผมชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์วันนี้ก็จะมาหาด็อกเตอร์เพื่อถามอะไรนิดหน่อยครับ แล้วเจมส์อยากรู้อะไรล่ะ คือผมอยากรู้ว่าทำไมพอเรามองเห็นวัตถุต่างๆผ่านแผ่นกระจกใสได้แต่พอมองวัตถุผ่านแผ่นไม้กลับไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โธ่เอ้ยคำถามนี้พี่ตอบได้สบายมากเลยละ จริงเหรอครับงั้นพี่ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ก่อนอื่นพี่ต้องถามก่อนว่าเจมส์เข้าใจหรือเปล่าว่าตัวกลางของแสงคืออะไร เออไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ตัวกลางของแสงก็คือวัตถุที่มาขวางทางเดินของแสงไงล่ะ อ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่าถ้าผมเอาแผ่นกระจกใสหรือแผ่นไม้มาวางไว้หน้าพี่แบบนี้ก็จะเรียกได้ว่าแผ่นกระจกใสหรือแผ่นไม้คือตัวกลางของแสงใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วน้องเก่งไม่เบาเลยนะเนี่ยเรา แต่ผลที่ได้จากการมองวัตถุผ่านแผ่นกระจกใสกับแผ่นไม้มันไม่เห็นจะเหมือนกันเลยนี่ครับ แล้วจะมาเรียกของทั้งสองอย่างว่าเป็นตัวกลางของแสงเหมือนกันได้ยังไง แผ่นกระจกใสกับแผ่นไม้เป็นตัวกลางของแสงก็จริงแต่มันเป็นตัวกลางของแสงที่ต่างชนิดกันนะเจมส์ ตัวกลางของแสงน่ะแบ่งออกได้ตั้งสามประเภทเชียวนะซึ่งก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงแล้วก็ตัวกลางทึบแสง โอ้โห ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ยพี่ช่วยอธิบายเกี่ยวกับตัวกลางแต่ละชนิดให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ สบายมากสบายมากถ้าน้องอยากรู้เดี๋ยวพี่จัดให้ เรามาเริ่มกันที่ตัวกลางโปร่งใสกันก่อนก็แล้วกันนะเจมส์ ตัวกลางของแสงที่จัดอยู่ในประเภทตัวกลางโปร่งใสได้เนี่ยจะต้องเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดน่ะ อ๋อ เจมส์เข้าใจที่พี่อธิบายแล้วใช่ไหม <laughs> ที่จริงไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับพี่ช่วยยกตัวอย่างให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ได้สิแต่พี่ต้องขอไปเตรียมอุปกรณ์ช่วยสอนก่อนนะ เอาละนี่คืออุปกรณ์ช่วยสอนของพี่ ชุดแรกจะเป็นเทียนไขที่มีแผ่นกระจกใสวางอยู่ข้างหน้า ส่วนชุดที่สองจะเป็นเทียนไขที่มีแผ่นไม้วางอยู่ข้างหน้าที่เจมส์ต้องทำก็คือไปยืนอยู่หน้าตัวกลางของแสงแล้วสังเกตแสงไฟจากเทียนไขดูนะ
ให้น้องๆ กดที่กล่องหมายเลขหนึ่งและกล่องหมายเลขสองเพื่อสังเกตแสงไฟจากเทียนไขได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างเจมส์ไหนบอกพี่สิว่าสังเกตเห็นอะไรบ้าง ถ้ามองผ่านแผ่นกระจกใสจะเห็นแสงจากเทียนได้ชัดแจ๋วเลยครับผิดกับตอนมองผ่านแผ่นไม้ที่ไม่เห็นแสงจากเทียนเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแผ่นกระจกใสเป็นตัวกลางของแสงประเภทตัวกลางโปร่งใสไงล่ะ คราวนี้เข้าใจหรือยังว่าตัวกลางโปร่งใสเป็นยังไง เข้าใจแล้วครับเมื่อมองเทียนไขผ่านกระจกใสผมจะมองเห็นแสงจากเทียนไขได้ชัดเจนเพราะแผ่นกระจกใสเป็นตัวกลางโปร่งใสที่มีสมบัติยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะสรุปได้ดีมากเลยเจมส์ แล้วตัวกลางของแสงประเภทอื่นๆล่ะครับเป็นยังไง ใจเย็นๆก่อนน้องขอพี่พักหายใจหายคอก่อนนะ เอาไว้คราวหน้าพี่จะมาเล่าเรื่องตัวกลางของแสงที่เหลือให้ฟังก็แล้วกัน เอาอย่างนั้นก็ได้ครับงั้นวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่เทียนไขมากเลยนะครับที่ช่วยสอนให้ผมรู้จักกับตัวกลางของแสง
เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปกันก่อนดีกว่าค่ะ แสงที่ตกกระทบวัตถุจะผ่านวัตถุบางชนิดได้ เรียกวัตถุที่แสงผ่านได้ว่า ตัวกลางของแสง การจำแนกตัวกลางของแสงทำได้จากการมองผ่านวัตถุไปยังแหล่งกำเนิดแสง ถ้ามองเห็นแหล่งกำเนิดแสงชัดเจน เรียกวัตถุนั้นว่า ตัวกลางโปร่งใส เวลาของคาบเรียนนี้ก็หมดลงแล้วนะคะน้องๆ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ว่าคราวหน้าพี่เทียนไขจะมาสอนเราเกี่ยวกับตัวกลางของแสงประเภทใดอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และบทเรียนก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีงานให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนสรุปบทเรียนนะคะ ว่าวันนี้นักเรียนได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ